เอาแล้ว เตอร์นิวหมูเด้งครับไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมครับ อ๋อนี่ครับเนี่ยเข้าอยู่ช่องนี้ครับ มีตัวไม่รอดครับฮันเตอร์นิวหมูเด้งฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ตีแล้วล้อจามชายชายนี่ครับ ปลาช่อนมาอยู่ในชายหญ้านะครับ คันที่ใช้ก็จะเป็นคันโกนอสจากค่ายฮันเตอร์สาย พี สอง โกนอสพัท ฝากติดตามผลงานนะครับฮันเตอร์นิวหมูเด้ง หมายสวยๆคลองข้างทางครับ